สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ present ของทาดา ยุ้ยและทีมงาน TADA Pro ได้จัดทำวิดีโอ present ชุดนี้ขึ้น เพื่อแนะนำสินค้าและวิธีการใช้ให้แก่ลูกค้าทุกท่าน ลูกค้าสามารถติดตามผลงานของเราได้ทาง Facebook และ YouTube เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เชิญรับชมได้เลยค่ะ
คลิปนี้ผมจะพูดถึงลำโพง PS15 ของ MK Len นะครับ รูปที่ท่านเห็นอยู่เป็นรุ่น Ps15r2+ ของ MK Len ซึ่งบริษัท TADA Pro เป็นผู้นำเข้าวางจำหน่ายในประเทศไทย ลำโพงตัวนี้ด้านในมีดอก 15 นิ้ว 1 ตัว แล้วก็เสียงแหลมแบบไว้ 1.4 1 ตัวนะครับ Frequency Response อยู่ที่ 70 Hz ถึง 18 กิโลเฮิรตซ์ Sensitivity 1 วัตต์ต่อ 1 เมตรก็ 98 dB Ps15 R2 บวกตัวนี้ก็ยังคงรักษา character ของ MK Len ไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเป็นลำโพงที่ให้ย่าน mid high ที่ค่อนข้างจะชัดเจน คม ใส จัดจ้าน ดุดัน และ dB สูง เหมาะมากที่จะใช้เป็นมอนิเตอร์บนเวทีให้กับศิลปินหรือ นักร้อง นักดนตรีได้ใช้งาน หรือท่านจะนำไปใช้เป็นลำโพง PA งานเลี้ยงในหอประชุม งานเล็กๆ คาราโอเกะ โดยใช้ขาตั้งสวม Ps15 R2 บวกตัวนี้ก็ใช้ทำงานแบบนั้นได้ เป็นลำโพง 8 โอห์ม 2 ตัว 4 โอห์มก็ใช้ได้อยู่ ลูกค้าท่านใดที่สนใจลำโพง Ps15 R2 บวก MK Len รุ่นนี้ก็สอบถามรายละเอียดได้ที่ตัวแทนจำหน่ายของบริษัท TADA Pro ที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ หรือจะทดลองฟังสินค้า และสอบถามรายละเอียดได้ที่บริษัท TADA Pro ในกรุงเทพมหานครก็ได้เช่นกันนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่และพนักงานคอยอำนวยความสะดวกให้ท่านตลอดเวลาทำการ ขอบคุณครับ